สวัสดีครับพี่น้อง ผมหนุ่ยอินดี้ครับพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพา เบิ่งไปตีข้าวครับ นี่ครับร้านค้าของป้านี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นขายของอยู่นี่แหละครับ ครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งครับพี่น้อง หนาวบ่หัวหน้า ครับนี่ครับสิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องไปเรื่อยๆกันครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่บ้านครับพี่น้องเอ้ยก็ได้ไปใส่ดอกอากาศหนาวครับเย็นครับ นี่ครับกำลังตีเลยครับป้าเพิ่นกำลังตีข้าวครับพี่น้อง ครับโอ้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าล่ะป้า
เจ้า
ข้าวเจ้าครับข้าวเจ้านี่ครับนี่ครับ กำลังตีครับมันปีนี้ข้าวก็บ่ค่อยดีปานใดดอกครับเพราะว่ามันเป็นโรคแม่นบ่ป้าหรือเป็นหยังก่อ
มันเป็นโรคเขาเป็นโรค
ครับเป็นโรคเขาเป็นโรคครับนี่ครับ
หน้าโคกมันแห้งนี่
หน้าโคครับ นี่ครับพี่น้อง พยางเบิ่งบรรยากาศครับ
เขาบ่ใครเป็นเม็ดปานใด
ข้าวบ่ค่อยเป็นเม็ดเด้อพี่น้องปีนี้ครับ
บ่ใครเป็นห่วงเป็นหยังปานใด
นี่ครับ กำลังตีข้าวครับสมัยโบราณครับพี่น้องนี่ครับกำลังตีอยู่ครับนี่ ไปกรุงเทพก็สิบ่เคยบ่ก็เคยเห็นนี่แหละครับแต่ของบ่ได้เฮ็ดจังซี่เนาะครับเนาะเหมือนมีรถเกี่ยวรถหยังล่ะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศบ้านๆเฮาครับ นี่ครับเขามันก็นี่นะครับนี่เขามันก็ นี่ครับพี่น้อง นี่เขาครับเป็นเม็ดดีอยู่ครับเขาพี่น้องแต่มันของเป็นโรคครับ นี่ก็เป็นโรคนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเนาะนี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวหนาวครับ เย็น ครับบรรยากาศบ้านเฮาครับพี่น้อง ครับ นี่บรรยากาศครับอยู่อยู่บ้านครับพี่น้องอยู่บ้าน นี่ครับ บรรยากาศแบบบ้านๆครับ บรรยากาศแบบบ้านๆชมบรรยากาศครับ ใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ครับ อ่าแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่น้อง